ประชาชนทั้งประเทศเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นความเคารพและความนับถือต่อพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นทุรกันดารห่างไกลด้วยพระวิริยอุตสาหหรวิทำให้การเดินทางของพระองค์เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายและเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่การเดินทางของพระองค์ได้รับความสนใจและความเคารพจากประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากในการสืบสานพระราชปณิธาน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนประชาชนทั้งหลายเดินทางมาจากต่างๆพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเพื่อเข้าถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยการจัดการเดินทางและการรับมือกับความกดดันทางการเมืองได้รับความสนใจมากจากสื่อมวลชนแต่การจัดการเหล่านี้ได้รับความสำเร็จอย่างดีซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและเป็นตัวอย่างที่ดีในการรวมตัวกันเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน กลุ่มอุทยานรเก้าที่มีหัวหน้าคือนางสาวทิพวรรณกระดีทองได้นำทีมมาช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาซึ่งมีการจัดพื้นที่รองรับการนั่งรอและรับอาหารดื่มพร้อมกับมีหน่วยแพทย์ดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินและบริการวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการทำให้การเดินทางของประชาชนเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย การจัดการเหล่านี้ได้รับความสนใจมากจากสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการสื่อสารและสร้างความเข้าใจในการสืบสานพระราชปณิธานการเดินทางของประชาชนเพื่อเข้าถวายสักการะและลงนามแสดงความอาลัยเป็นสิ่งที่มีความหมายมากและเป็นสัญญาณของความเคารพและความนับถือต่อพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสืบสานพระราชปณิธานและการจัดการเหล่านี้ได้รับความสำเร็จอย่างดีทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีในการรวมตัวกันเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน แต่ที่น่าสนใจคือการจัดการเหล่านี้ได้รับความสนใจมากจากสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปซึ่งสร้างความเข้าใจและความรักษาความเป็นอยู่ของสังคมไทยทำให้มีความเชื่อมโยงและความเข้าใจกันในสังคมได้ดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่ามากในการสืบสานพระราชปณิธานและสร้างความเข้าใจและความรักษาความเป็นอยู่ของสังคมไทยได้อย่างดี คำถามที่อาจเกิดขึ้นเป็นการจัดการเหล่านี้มีความสำเร็จอย่างดีทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีในการรวมตัวกันเพื่อสืบสานพระราชปณิธานแต่ว่าการสื่อสารและสร้างความเข้าใจในสังคมไทยนั้นมีความสำเร็จอย่างไร การสื่อสารและสร้างความเข้าใจในสังคมไทยมีความสำเร็จอย่างไรก็ตามก็เป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากในการสืบสานพระราชปณิธานและสร้างความเข้าใจและความรักษาความเป็นอยู่ของสังคมไทยได้อย่างดี